ครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่ โรงงานผลิตนะครับผมหรือที่บริษัทใหญ่นะครับผมของ Nacdrone นะครับผมนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับผมวันที่ ยี่สิบหก นะครับผมพฤศจิกายนนะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสนะครับผมได้เข้ามาที่บริษัทนะครับมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับผมกับระบบใหม่ๆที่เราจะพัฒนาขึ้นภายในปีหน้านะครับผมที่จะออกมาภายในปีหน้านะครับผมนะฮะแล้วก็ตอนนี้เครื่องเรานะครับผมได้ประกอบเยอะมากๆเลยนะครับผมตอนนี้เรียนเชิญนะครับผมทั้งตัวแทนนะครับผมหรือครอบครัว Nacdrone นะครับผมนะฮะที่ใครอยากจะมาเรียนรู้เรื่องการประกอบเครื่องการซ่อมเครื่องทุก อาการนะครับผมนะฮะเรียนเชิญได้ที่ ศูนย์ใหญ่นะครับผมหรือที่บริษัทนะครับผมนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็เป็นการ คิว ซี นะครับผมแต่ แต่ละรุ่นละรุ่นนะครับผมต้องผ่านการ คิว ซี นะครับผมนะฮะ อ่าเดี๋ยวพามาดูห้องนะครับผมประกอบของเรานะครับผมจะต้องผ่านการ คิว ซี นะครับผมเรียนเชิญเลยนะครับถ้าใครอยากจะเรียนรู้เรื่องการประกอบเครื่องการซ่อมเครื่องทุกอาการนะครับผมการแก้อาการนะครับผมมาได้เลยนะครับผมครั้งละ สองถึงสาม วันนะครับรับรองว่าจะ
มีมีที่พักให้ด้วยนะครับ
รู้ มีอ่ามีที่พักให้ด้วยนะครับผมมา
เฉพาะตัวแทนนะครับ
อ่ามาเลยครับผมนี่นี่
ครอบครัวแน็คโดรน
ครอบครัว Nacdrone มาได้เลยนะครับผมนี่เป็นพวกหกแขนนั้นสี่แขนนะครับ มา นี่นะครับผมทางของเราวันหนึ่งประกอบได้กี่เครื่อง
ประกอบได้สี่ห้าเครื่องครับ
สี่ห้าเครื่องนะครับผมเพราะว่าต้องผ่านการ คิว ซี นะครับนี่มาดูข้างนอกอีกนะครับ อ่า เป็นแผงนะครับผมที่เสร็จแล้วนะครับผมรอ
ส่งมอบรอ test รอ
อ่าส่งมอบแล้วนะครับตอนนี้เราจะรอ
test ครับ
test นะครับผม
รอ test รอ test
อ่า test วันละ ห้าถึงสิบลำเนาะเนาะโอเคนะครับผมอันนี้อยู่ที่วันนี้เรามาที่บริษัทใหญ่ของเรานะครับผมนะฮะ เรียนเชิญนะครับผมถ้าอยากเรียนรู้เข้ามาเลยนะครับผมนะฮะนี่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมอยากจะประกอบเครื่องขึ้นตั้งแต่โครงได้เลยนะครับผมไม่หวงอยากประกอบวันละกี่เครื่องก็ได้นะครับผมเอากันจนเป็นเนาะมามานี่นะครับเข้ามาเลย อ่า นี่นะครับผมเครื่องหนึ่งเราจะใช้คิวใช้ช่างนะครับผม สองถึงสาม ท่านนะครับผมแล้วก็มี คิว ซี สองท่านนะครับผม นะฮะ เรียนเชิญได้เนาะโอเคครับผม